สวัสดีค่ะพบกับรายการ
สวัสดีค่ะ
Yungthong Action Channel วันนี้
Action Channel
จากที่ดูข้างหลังเนี่ยวันนี้โรงเรียนเรามีกิจกรรมอะไรเหรอคะพี่ป๋อม
ในวันนี้นะคะโรงเรียนของเรานะคะ มีการจัดกิจกรรมพิธีมอบประกาศนียบัตรและปัจฉิมนิเทศ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2564 ค่ะ
เอ๊ะว่าแต่ในงานนี้มีอะไรบ้างคะพี่เฟิร์สค่ะ
ไปดูข้างในงานกันเลยไหมครับ
ไปกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะไปเล
ไป
ย
โอ้
Premiumbeat.com. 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 Premiumbeat.com.
ตอนนี้นะครับเป็นพิธีรับประกาศนียบัตรของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และปีที่ 6 ไปชมบรรยากาศในงานกันเลยครับ
พรพึ่งทอง ผลการเรียน 3.93 ลำดับที่2นริชดาพรชานรงค์ผลการเรียน 3.82
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
ตอนนี้นะคะเป็นพิธีบายศรีสู่ขวัญนักเรียนที่สำเร็จการศึกษานะคะโดยจะมีคณะครูนะคะที่นั่งล้อมวงบายศรีแล้วก็พ่อพราหมณ์นะคะตามความเชื่อของคนอีสานนะคะสู่ขวัญ
Premiumbeat.com.
ค่ะและในตอนนี้นะคะเราจะไปถามความรู้สึกแต่ของแต่ละคนในงานกันนะคะ ว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างนะคะตามมาเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณเบวันค่ะในวันนี้นะคะเป็นงานอะไรคะ
วันนี้ก็เป็นการมอบประกาศนียบัตรให้นักเรียนชั้นม.3 ม.6 นะคะ ที่สำเร็จการศึกษา วันนี้เราก็มีของน่ารักๆมาให้ลูกๆ วงโปงลางยูงทองพิทยาคมด้วยค่ะ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่พี่ๆแล้วก็น้องๆชั้นม.3 และม.6 ได้จบการศึกษาค่ะ
รู้สึก เห็นความประทับใจ นะคะ นึกว่าตัวเองอยู่ม.3 ม.6 เมื่อ 10 ปีที่แล้วนะคะ ก็อยากให้ลูกๆ เก็บความทรงจำนี้ไว้นะคะ รักทุกคนค่ะ เขียวเหลืองสู้ค่ะ เริ่มแล้วฉันให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ และในตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับตัวแทนพี่ม.6 นะคะเราจะมาถามความรู้สึกของพี่เขานะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะในการจบการศึกษาในปีนี้ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากเลย
พี่ก็โอเคค่ะตื้นตันใจนะคะ ก็ไม่คิดว่าจะมีปัจฉิมค่ะ แต่ก็มี
ก็ดีใจครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แค่นี้
ค่ะค่ะแค่นี้เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะและในตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องม.3 นะคะเรามีความรู้สึกยังไงบ้างคะในการประชิมนิเทศแล้วก็ได้จบม.3 ในปีนี้ค่ะ
รู้สึก ภาคภูมิใจตัวเองค่ะ ที่ทำให้ตัวเองจบมาถึงทุกวันนี้ค่ะ
เราอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆกับโรงเรียนไหมคะ
ก็สู้ๆนะคะ พยายามส่งงานนะคะยายแก้ศูนย์นะคะ พยายามไม่แก้ศูนย์ค่ะ
ค่ะ
Premiumbeat.com.
ก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะในงานพิธีมอบประกาศนียบัตรและปัจฉิมนิเทศประจำปีการศึกษา 2564 ปีนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปหน้านะคะจะมีอะไรบ้างครับ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรบ้าง ก็รอติดตามกันเลยนะคะ พวกเราลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.